ช่วงก่อนนะมาลายด่าไอ้รอยัลอัปเดตเย็ดตำแม่นะที่มันชอบเอารูปแมงดากับกะหรี่วังมาวนหลอกพระสกนิกรหน้าโง่นะตอนนี้เปลี่ยนซ่องนะเปลี่ยนซ่องใหม่ค่ะไอ้โปรเกรสเย็ดหีหมานะเอารูปแมงดากับกะหรี่วังอีพันปีหลอนผีแขกหลอนเพชรปี63เอามาลงวันแม่เล้าแห่งชาติของปี64สภาพศพอิริพาหุรัตน์มันคงจะอุบาทอย่างหนักหน่วงนะก็เลยเกิดความอับอายก็เลยต้องเอาภาพเก่ามาใช้ซ้ำๆนะและอีกอย่างไอ้สังหีวชิราลงรูก็ยังไม่ฟื้นหามออกมาไม่ได้สายระยงระยางขึ้นอืดเริ่มเน่าแล้วไอ้สัตว์ไอ้ตระกูลอุบาทสัตว์หมาไม่หีโดนนะกูด่าได้ตลอดเวลาเพราะพวกมึงมันเหี้ยเกินมนุษย์เอาจริงๆนะมันเหี้ยสัตว์หมาตั้งแต่ไอ้ตัวที่หนึ่งไอ้ทองด้วงหน้าหีมาแล้วนะไอ้เวนตะไลหน้าถลายแตกนี่แม่งนับถือผีกับพราหมณ์ตั้งแต่มันตั้งเสาหลักเมืองแล้วที่มันเอาคนเป็นๆน่ะมาตอกเสาตายคาที่อย่างทรมานแล้วก็สะกดวิญญาณไม่ให้ไปผุดไปเกิดจนถึงเวลานี้นะต้องทนทุกข์ทรมานนะฮะเฝ้าไอ้น่ะเฝ้าไอ้ เสาหลักเมืองน่ะความอุบาทชาตินรกนะมอมเมาต่อด้วยรามเกียรติ์ทศกัณฐ์10หัว10ครัวอย่าไอ้เย็ดแม่นะเย็ดอีสีดามันหื่นกามวิปริตไอ้ตระกูลเฮียเนี่ยเขาพระสุเมนแก่นแตดเป็นตุเป็นตะลูกชายก็วิปริตเย็ดลูกพี่ลูกน้องนะมันป่วยจิตแต่งละครต่อหาเย็ดหาปี้ไปสุดท้ายก็ตายโหงเป็นทอดทอดแก่งแย่งชิงสมบัติชาติในครอบครัวนะเพราะความด้อยของยีนที่มันเย็ดกันในสายเลือดนะฝ่ายชายเหี้ยระยำทุกตัวเว้นรอแปดฝ่ายหญิงนี่อีสาวภาผ่องศรีกับอิรินี่อิริภาวราชมันชิงดำพอกันกินกันไม่ลงกะรีวังเลือดผสมจีนที่เก็บกดมาตั้งแต่สมัยอีซูสีไทยเฮาน่ะมันฆ่าชาวแมนจูอย่างป่าเถื่อนจนมันต้องล่นหนีมาสู่สยามประเทศนะแล้วก็ลืมกำพืชออกลูกออกเต้ามาได้เป็นเมียกษัตริย์บ้าหีก็เลยหล่อหลอมกล่อมกล่าวทาสไพร่ในกะลาให้ตาบอดนะและในขณะที่โลกเปลี่ยนแปลงไออีแมงดากับกะหรี่วังมันไม่ยอมเพราะมันเป็นคนวิปริตนี่ผลจากการเย็ดกันในสายเลือดนี่คือความเลวร้ายต่ำตมที่มนุษย์ทาสมันคาดไม่ถึงยิ่งปัจจุบันนะมีสลิมดักดานยังกลับจันทานเลือดจักรีอย่างโง่บัดซบนะทั้งที่พวกที่เย็ดกันในสายเลือดนี่ยินด้อยความระยำชั่วช้านี่มันจะเด่นมากพอๆกับอมนุษย์ดูหน้าตาของพวกมันแต่ละตัวเหมือนผีตายซากนะขนาดแดกแต่ของดีๆนะเอาไปดูตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนะไอ้หน้าหีทองด้วงดูปากมันนะปากแบะแบะมุมปากตกทั้งสองข้างนะเจอที่ไหนหน้าตาแบบนี้อย่าเฉียดกายไปใกล้ความซวยจะเข้าหานะไอ้สัตว์ตัวที่สองนี่เจ็ดพี่น้องหัวล้านล้านนะเป็นราชาหัวล้านคนจันทานยังบอกฝันร้ายจริงๆที่เกิดมาหัวล้านเนี่ยไอ้ผีไอ้ขี้เย็ดเอ้ยนะแล้วก็มาตัวที่สามนะ หน้าตาก็เสือกเหมือนไอ้ทองด้วงหน้าหีเลยปากแบะๆพอกันเรื่องความหดสัตว์ไม่ต้องพูดถึงมันขนเอามุสลิมใต้เข้ามาพระนครด้วยการเจาะเอ็นร้อยหวายเดินเท้าน่ะเจ้าอุบาทแบบนี้กลับเข้าไปได้ยังไงแล้วนี่ก็สุดๆเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยธรรมยุทธ์สังหีเนี่ยมันเป็นกษัตริย์ที่หน้าตาอุบาทชาติชั่วอัปลักษณ์บุรุษโทษชัดๆขี้เย็ดระเบิดระเบ้อเป็นพระก็เสพเมถุนมีเมียรัวๆหน้าตามันน่ากลัวมากกว่าจะน่ากราบเนี่ยยังกราบอีกเนาะทาสกะลานี่มันเป็นราชาคนแรกที่ค้าฝิ่นติดฝิ่นพร้อมนะติดหีจนตายเป็นซางหีคนแรกเย็ดแม่มึงเอ้ยแล้วไอ้ชิบหายรอห้าบ้าหีเนี่ยก็เอาพ่อเอาพี่เอาพี่เอาน้องในตระกูลน่ะเย็ดแม่จริงๆหน้าบวมๆปากแบะอีกสังเกตเถอะไอ้ตระกูลเวนตะไลพวกนี้ปากแบะทุกคนนะมันไร้ความเมตตาปราณีนรลักษ์กาลีหาความสง่าราศีไม่มีขนาดข่าวลือที่มันไปขึ้นรถไฟบ้านนอกคนยังไม่กราบมันก็เพราะหน้าตาท่าทางมันไม่ให้ไอ้อัปรีหน้าหีและประเทศสยามนี่ชิบหายเหนือใต้ตกออกเฉือนดินแดนน่ะเหมาเพชรให้หีกะหรี่วังนะเลิกทาสพ่อมึงสิไอ้เหี้ยสมัยไอ้สัตว์จุลจอมตัวห้านี่นะเงิน1 บาทไทยเนี่ยแลกเงินฟรังฝรั่งเศสได้6 ฟรังไอ้ผีตายโหงนะตอนนี้มึงก็เกิดเป็นโลนอยู่ในพงหมอยอีถึกขาทางหรือเปล่าฮะไอ้จุลจอมไอ้จันทานสมน้ำหน้ามึงก็ตายเพราะเมียที่มันเครียดแค้นมึงอะขี้เย็ดเหลือทนนะตำนานนักเย็ดสามใบเถาพี่น้องจนไม่อยากเผาผีนะสั่งสอนลูกหลานตัวเองให้เอาคืนกันและกันไม่มีที่สิ้นสุดลูกหลานมันก็โดนไอ้บอดกับไอ้หอยซางหีเอากะหรี่วังไปรุมตบไม่เว้นแม้แต่อีริเหลนไอ้จุลจอมบ้าหีเย็ดแม่ต่ำตมจริงๆนะแถมไอ้เหลนแกนแตดอย่างไอ้จุลเจิมก็ต้องไปกราบอีชะนีหน้าลิงนะอีแม่ไม้พนักงานบริการเครื่องบินเย็ดแม่สาใจกูยิ่งนักตระกูลสวะนะชิงเปรตมาเกิดมาไอ้ตัวที่6ไอ้ราชาหน้าบวมหัวเถิกเจ้ากรรมเนี่ยไร้สง่าราศีแถมแอบเป็นชะนีนะเก็บกดจากแม่ไงแม่มันยุยงอีสาวภาจอมริษยาเมียน้อยแต่ละคนสวยกว่ามันทุกคนนะอีนางพันปีคอสั้นเจ้าอารมณ์มันชอบฟ้องลูกชายมันทุกวันจนไอ้มงกุฎเนี่ยไอ้รัชกาลที่6น่ะกลายเป็นคนวิปริตผิดเพศนะเกลียดชังเมียที่ไม่มองหน้าคู่ขาสั่งขังสั่งปลดแล้วก็เฉดหัวแล้วก็นินทาตามตูดอ่ะท้ายสุดก็ไม่ให้เอากระดูกมาไว้ใกล้เพื่อเอาใจคู่ขานะแถมอุบาทพี่น้องก็ไม่เอาไอ้กรมหลวงชุมพรนี่ก็โดนไล่ออกจากราชการเพราะมันไปคอมเมนต์กับคู่ขาเกมันนะ มันเปคู่ขาจนคลังเจ๊งไอราชาเฮงซวยญาติพี่น้องต้องอกไหม้ไส้ขมก็เพราะถมเพชรถมทุกสิ่งทุกอย่างให้คู่ขาเกจนโดนวางยาตายหาลงนรกไปบ้ากระดอต่อในอเวจีไอสัตว์อุบาทและไอสัตว์ตัวที่7นี่ไอราชาหน้ากล้อปากบานปากเบะเหมือนกันนะหนวดก็น่าเกลียดเหมือนคนชั้นต่ำหนีตายหอบสมบัติไปขายร้านเพชรร้านทองฝรั่งอังกฤษไอสัตว์ปกเกล้าเจ้าเหี้ยเนี่ยสามศพปริศนามันฆ่าพี่น้องเนี่ยไอจันไรไร้บัลลังก์นะพังพร้อมๆกับเมียมันน่ะนะ กลับบ้านเกิดเมืองนอนก็ต้องมากราบตีนอีสังวานแซ่ปอลูกเจ๊กขายก๋วยเตี๋ยวท่าช้างแม่ไอ้บอดที่มันยิงกระบาลพี่ชาย 4,000 โครงการนะไอสัตว์บอดมันยิ้มยากแล้วยึดทรัพย์สายอิสวภาผ่องศรีแต่เสือกมาเจอดีตอนวาระสุดท้ายลูกชายทุบเอาเพชรและบัลลังก์นะแถมโดนเมียสวมเขานะมีชู้รัวๆสัวสวะจริงๆมหิดลจันทานราชาเฮโรอีนก้องโลกนะจอมแสบทิ้งให้อีพันปีหีเคียวโดดเดี่ยวแดกเพชรดีกรีขี้หีจริงๆไอ้พวกพสดนิกรหน้าโง่พวกมึงมาดูโง่เฮงไอ้ซางหีหน้าผีนี่ดิยิ้มแต่ละทีสยะมุมปากตกตกอุบาทที่สุดเดินเซหน้าถลายแตกเพราะมันชอบเลียหีเด็กชอบตีเมียนะโดยเฉพาะเวลามันจะเอาสมบัติของมาเป็นของตัวมันนะมันจะขนกะหรี่ฮาเร็มไปลุมกระทืบเย็ดเข้จริงๆไอ้ซางหีวชิราลงกรณ์นะกงกรรมกงเกวียนซากชีวิตอีคอห้อยผีจูออนก็ยิ้มสยะเหมือนกันทั้งครอกอีขาทางนี่เหมือนกันนะยิ้มทีเหงือกบานขี้ฟันเกลอะหัวกระเซาะกระเซิงอีพา5,000ก็เหมือนกันอีสัตว์3ตัวนี่ต้องให้มันยิ้มพร้อมกันนะอีพาอีถางอีคอห้อยนะสยดสยองจริงๆคนเหี้ยอะไรยิ้มทีมีแต่เหงือกเย็ดแม่เจ้าหญิงกลาบุรีแล้วอีเอ๋อกับไอ้ปังตอเนี่ยอยู่ใกล้กันนะเล่นกันเหมือนคนปัญญาอ่อนกูละเวทนาตระกูลจันทานสุสานคนเป็นอีโสมมึงด้วยนะมึงตายทั้งเป็นมึงบังคับน้ำลายไม่ให้ไหลยังไม่ได้เลยพอๆกับอีริผีบ้าหัวโกรนเลยนี่คือครอบครัวปรสิตที่คนตาบอดเรียกว่าราชวงศ์มหิดลลิเกหลงยุคนักโทษเดนตายของไอ้สีจิ้นผิงเจ้าของคดีที่คอยกันโชคทรัพย์เจ้าไทยเรื่อยๆไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์ร่างมึงอยู่ไหนเป็นปริศนาที่ต้องปิดข่าวเพื่อจะได้ขู่คันโชคทรัพย์ประมุขสางหียาวๆไปนะถ้าประกาศว่าไอสัตว์วชิราลงกรณ์ตายรัฐบาลไทยจะต้องแจ้งทรัพย์สินของไอ้สางหีว่ามันมีที่ไหนแล้วก็เท่าไรถ้าไม่ประกาศว่าตายก็ทำอะไรไม่ได้จะมืดบอดแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นไปได้ยังไงไอ้ซางหีมึงไม่โผล่ตั้งแต่เดือนเมษาแต่พวกมึงเสือกเอาคลิปเก่าของกะหรี่วังกับแมงดามาวนๆมึงทำหาพ่อมึงเหรอฮะมึงหลอกควายนะแล้วก็เสือกออกแต่ราชกิจจาขี้หีนอแตดนะส่งสารเสนอหน้ายินดีที่นั่นที่นี่ไอ้ผีตายซากวชิราลงกรณ์วัคซีนขี้หีของมึงไปถึงไหนแล้วไอ้สัตว์นะมึงแดกยัดหางบอยู่ได้อะไอ้วิปริตนะและตัวย่อชื่อมึงนะวปรสมแล้วไม่ต้องแปลไอ้วิปริต แล้วไอ้สัตว์ประยุทธ์ตาเหลก็ร่วมมือกับอีถึกกับเจ้าสัวสั่งวัคซีนจีนทั้งที่หลายประเทศในเอเชียน่ะเขาเลิกใช้เพราะมันอันตรายจริงๆแล้วอีดาราสมองกลวงที่มันเคยรีวิววัคซีนมรณะเนี่ยมันเลวระยำบัดซบลูกกะหรี่ทั้งนั้นมีใครได้อีชมพู่อารยาใช่ไหมกับไอสัตว์เบิร์ดใช่ไหมไอสัตว์สองตัวนี่นะมันเหี้ยแล้วก็มีอีกหลายคนในอิสลิมนะแล้วปีนี้นะงบทุกงบที่ไปลงกลาโหมทหารกอรมนเย็ดแม่ผ่านตลอดวัคซีนไม่มีมีแต่กระสุนกับแก๊สน้ำตาไอชาติหมาเผด็จการทั้งหลาย